แต่มะกรูดมะกรูดมันไม่ค่อยออกลูกเยอะเหมือนมะนาวเนาะ
ก็ออกฮะออก
พี่แจ็คกี้เขาก็ ฝึกอะไร
เป็นอ่า
ทำไป
เดี๋ยวเอาไว้เนี่ยอะไรอะ
ถนน ดูมานิด
ว่านหางจระเข้อะยักษ์ไปปลูกไว้ที่สวน
ออกลูกยัง
มันเป็นพันธุ์ยักษ์แต่ก็กองแคะเนี่ยอยู่เนี่ย
ยัง
อ๋อไม่ได้ยังไม่ได้ลงดินเหรอ
กองเนี่ยไม่ยังรอด
ให้มันเยอะจัด
อ๋อโอเคโอเคโอเคดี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 ขอบคุณครับ
เยอะ
หิ้วไปเลยกระเตงขึ้นไปเลย
อะไรที่ที่ที่อะไรอ่ะ
อร่อย
หางว่านหางจระเข้ยักษ์ไง
อุ้ยไม่เอา
ไปปลูกไว้ไง
ไม่ใช้
ไม่ไม่กินพื้นที่หรอกครับ
ไม่กินพื้นที่
ตอนนี้ไปมันจะไม่มีที่ว่าง
ก็
นอกสวนก็ได้ข้างหน้า
มาสวน
ไม่ที่บ้านเนี่ยตอนนี้มัน
ก็ไปลงดินไว้ไง เออนี่ก็ได้เว้ย
บาดแข็ง
อืม อืม
ช่วงนี้นะต้นไม้อากาศดี
ใช่นั่งได้ทั้งวันอ่ะ
พออยู่แล้วก็เห็นไปเลยนะ
อืม เห็นเรื่องวะ
อะไรตะไคร้ทำเสียงแบบพี่เก๋
ตะไคร้มาหาฉันหลายรอบ
มีแต่คนเลียนแบบเสียงพี่เก๋
มาหามาไม่มา
มาหามา
มาหาปาปีมา
อะไรเหรอตะไคร้
จะเอาเสียงหนึ่งหรือเสียงสองเสียงใคร ไม่ไม่เคยไม่เคยแล้วเลยนะ โอ้ย ได้แล้วได้แล้ว
มันเอ๊ะทำไมมันไม่ค่อยคมอ่ะ มันคมมันน้อยลงหรืออ๋อหรือว่าอันนี้มันแข็งวะ
อาจจะพี่
มันไม้เนื้อแข็งไง แต่ได้ได้ได้อยู่ ได้ละได้ละได้ละโอ้สวยงามมาก อืมแล้วถ่ายยังเนี่ย
เขาถ่ายอยู่เลย
ถ่ายแล้วจะเห็นไหม
ถ่ายไปถ่ายมาเนี่ยเห็นแต่พี่อ่ะเขาเป็นจ้องมะนาวอยู่
รอ อืม
ต้นต้นอื่นอะลูกไม่ใหญ่เท่าต้นนี้พี่
อืม
เนี่ยเนี่ยต้นข้างในเนี่ยมะนาวตอนใหญ่
มะนาวยังมะนาวตรงนู้นกิ่งหนึ่ง มะนาวกิ่งหนึ่งตรงนู้นกิ่งหนึ่ง ตรงนี้ใช่ก็ติดอะไรเยอะแต่มันก็
รอปิดเนาะ
เอา
ตาย โอ้นั่นน่ะ
ต้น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 
เอาเอาเอามาขูดด้วยนะเอาขูดหวานอะไรของพี่
ต้น
นี่ไงมานี่ไงเดี๋ยวดูอีกก็กิ่งของกิ่ง
ที่ เนี่ยคนก็ยิงจัด
อืม
อันนี้กลุ่มเกษตรอินทรีย์ที่เขาเอาต้นขายเขาเห็นว่าเขาบอกเออหวาน
ต้องมาหาได้ด้วย
<laughs> ขอบคุณครับพี่
หมดยัง
นี่อัน
คนเป็นแผล พอยืนมุมนี้เห็นพอเดินเข้าไปอีกฝั่งมองไม่เห็น